ค่ะต้อนรับสู่ติ๊นา Channel นะคะมื้อนี้ติ๊นากับสิพาทุกคนมาในบรรยากาศทงหน้านะคะ เดี๋ยวเข้าไปเบิงเถียงหน้านะคะแล้วก็ติ๊นาสิพาไปเบิง หน้าเก่า นี่นะคะติ๊นาก็จะขึ้นรถแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ วันนี้เราจะมาบรรยากาศเถียงนานะคะ เราจะมาต้มไก่กิน อันนี้คือนา คุณพี่พัชรีนะคะ นี่ก็คือเจ้าของนานะคะ วันนี้ เสบียงเราเต็มรถนะคะ เราจะทำต้มไก่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีตำบักฮุงนะคะ แล้วก็สิ ย่างใส่หมูใส่หมูค่ะว่ามันใส่หยังใส่ก้น มาค่ะมาค่ะ ใส่ก้นมาก้นเนาะค่ะ ป้าบรรยากาศหน้าดีดีพี่น้อง คุณน่ะ
ตะไคร้มา
ทักทายคุณผู้ชมนะเล็กๆค่ะอะได้อย่างน้อนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ ที่ต้มไก่ค่ะ
โอ้ได้ต้มไก่โอ้มีฮอดข่าตะไคร้อันเอาอยู่หน้าแม่นบ่คะนี่
ค่ะตะไคร้ค่ะอยู่หน้าค่ะพื้นที่หน้าเลยค่ะ
ป๊าดได้บรรยากาศหน้าคุณพัชรีนี่บรรยากาศดีคัก
ค่ะ
นี่เถียงหน้าหน่อยเด้อพี่น้องเมืองในพุ่นน่ะ ป๊าด
นี่ไปไทยขึ้นเครื่องเรือพระท่านเฮ็ด
<laughs> มื้อนี้คุณพัชรีสิต้มไก่สู่กินแม่นบ่คะนี่
ค่ะ
บรรยากาศเบิ่งแหน่พี่น้อง
เดี๋ยวเอามีดก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปทางนี้ก็เป็นทุ่งนาเขาเขียวเขียวงามๆเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ ป๊าดติโทเถียงนาเขาเจ้ากับบรรยากาศดีคัก
เลยสิเค บ้านบ้านเด้อค่ะบ้านบ้าน
อันนี้มือสังหารนะคะ ต้มไก่นะคะ นี่คือวิธีการหลกขนไก่นะคะ พี่เคเราใส่ตรงไว้เขาจะไม่ยามตรงนะคะ มีป่าบ่น้อนี่ นี่บลาป่าโอ้นี่เดี๋ยวอุ้ยมีปลาคอ ว้ายได้ปลาคอพี่น้องเมื่อกันนะมันมีเกล็ดบ้า ว้ายได้ปลาคอตัวหนึ่งโอ้ยพ่อปนดอกนี่ อันนี้คือการปิ้งสิ้นนะคะนี่อันนี้คุณปัสลีกำลังปิ้งสิ้นนะคะ
ปิ้งเนี่ย
อันนี้คือเป็นเนี่ยหมูแล้วค่ะคุณปัสลีค่ะ
ค่ะเนื้อหมูค่ะอันนี้หัวใจหมูค่ะ
อันนี้หัวใจมี heart นะคะแล้วก็เป็น
เนื้อหมูยังไม่ลงค่ะอันนี้เป็นไส้มัน
ไส้นะคะกินไส้นะคะ
ไส้น้อยค่ะ
กำลังปิ้งเนื้อติดมันนะคะเป็นหมู
ทนกับปัญหารายวัน
ค่ะตัวนี้ก็คือหม้อต้มไก่แล้วนะคะเราก็จะมีฝาหม้อแบบพิเศษนะคะจากธรรมชาตินะคะก็จะมีเครื่องต้มไก่อย่าง อัดแน่นเข้าไปเลยนะคะ เพื่อนสาวกำลังไปเอาอันหน่อไม้นะคะเขาสิตำบักฮุงนะคะ
ตกอยู่กลางทางนะคะ
ค่ะบันนี้ที่หน้ากาสิตำบักฮุงนะคะบาทเนี่ยสู้กินนะคะเขาก็จะบอกพริกลงไปโอ้ยฟงเข้าปาก
มันวะ แล้วก่อน
บักพริกกันก็สิแหลกนะคะพี่น้องค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บดอกแต่ของต่ำ <laughs> แหลกที่กันมันสม <laughs> สมให้สมเพื่อนบางหน้าเอียงมาสมแต่ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ไม่ได้พี่น้อง ยั่วแห้งแล้วนี่เบิ่ง ยั่วคัก เพิ่นน่ะ ได้ละจาน มาแม่
จานจะไปจ้า
<laughs> อาจารย์ใบหนึ่งค่ะ ออกกล้องก็บอกมวนๆแล้ววันนี้เขากับสิมาตักใส่จานนะคะพี่น้องค่ะเขากับสิมาขวดลงใส่จานอู้มันจะแซ่บค่ะเนาะ มึงเนี่ยแต่บักฮุงยั่วๆกับบรรยากาศเบิ่งพี่น้องเพิ่งน่ะบรรยากาศเพิ่งทงนอกทงหน้าเลยพี่น้องเพื่อนกับมูกันคนนึงกับกำลังซิดเบ็ดนะคะสิพากันเผาป่านะคะ
เผาป่า
ซีมแซ่บ แซ่บ แซ่บก็ลั่น เขาขายต่ำขายอยู่ แซ่บบ่แซ่บเขาก็ว่าแซ่บดอกเขาตำเอง อันนี้ต้มไก่เฮากะหมอเริ่มโมโหแล้วนะคะพี่น้องค่ะเฮากะเสียบบักขามเปียกใส่ลงไปนะคะไก่เฮาลงใส่ว้ายได้หลายโพด มันสิสมเอาน้อยๆเอาเครื่องเดียว บ่เครื่อง สมันล่ะ กินไปขี่ไหลดากไปบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จีน่าขอตัวไปกินก่อนนะคะ ยั่วมากอาหารบรรยากาศ ชายทุ่งนะคะ
ไปเครื่อง
นี่คืออาหารเที่ยงของเรานะคะ เสร็จแล้วด้วยค่ะต้มไก่กับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มีแหนมมีตำบักหุ่งนะคะ ปิ้งซีนปิ้งเนี่ยสมอันนี้ซุปเห็ดตะไคร้นะคะนี่มีข้าวเหนียวนะคะ ค่ะที่เราก็จะพาทุกคนไปเดินดูนะคะ รอบๆของนาของคุณพัชรินนะคะ พัชรีนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ มีผักขั้นจองน้ำด้วยค่ะพี่น้อง ผักขั้นจองนะคะ อันนี้ต้นย่างนะคะเพิ่นปลูกไว้เพิ่นว่าอีกประมาณ2-3 ปีนะคะ อาจจะได้เก็บเห็ดละโงกนะคะ เพราะว่าเพิ่นเอาเสื้อเห็ดละโงกมาใส่แล้วนะคะ กล้วยก็งามงามพี่น้องโอ้บรรยากาศอ่อนซอดบรรยากาศทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งในกล้วย กล้วยอีอ่องเขาก็เป็นหน่วยแล้วเบิ่ง บรรยากาศทุ่งนาเนาะโอ้ยพี่น้องเบิ่งในบรรยากาศ ตอนนี้ตินาก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตินาจะไปเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยว เอาอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึง อันนี้คือเครื่องดื่มของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ เป็นน้ำมะตูมสีชมพู โอ้ไม่ใช่สีเหลือง แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์การเล่นน้ำนะคะ อันนี้คือน้องแพรวกับน้องพาวนะคะ เล่นน้ำวันนี้จะเล่นน้ำด้วยกัน แล้วเนี่ยก็จะมีเอา <laughs> แล้วเนี่ยก็จะมีที่ใส่เครื่องดื่มนะคะ เราจะทำแบบนี้ แล้วเราก็จะมาชิลมาก เราจะชิลกับท้องทุ่งนาและบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะมื้อนี้ฮะเขาก็จะมีสิทธิ์ป่านะคะนี่คนสิทธิ์ป่านะคะ ตามที่หน้ามาเลยนี่ อันนี้ น้องบีนะคะ สวัสดีครับ น้องบี วันนี้มาสิทธิ์ป่าให้เขากิน ได้ปลาขาวปลาหยังเดี๋ยวติน่าสิพาทุกคนไปกีไปเผาป่านะคะมาตามตีน่ามา
จับปลานิ่นขึ้นมาเนี่ย
ลืมใส่เศษสไน อัน ปกติบ่อ้วนปานนี้ที่อันมื้อนี้กินอิ่มแห้งแซ่บ
โอ้โหเหงาคิดจะแหล่ดำคือ
<laughs> เบ้าเพื่อนนะ
พูดนะ
สิพาไปเผาป่ากิน
เลิศ
จะนี่มันวะ
บัดนี้เขาก็สิมาทำการย่างปลานะคะอุ้ยมื้อนี้เขาซิดเบ็ดได้หลายแห้งป่วน ยังมีอีกเด้ มีอีกเด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะอันนี้ปลานิ่นนะคะอันนี้กำลังสิปิ้งเรื่อยๆเฮากินเรื่อยๆเฮาชิวๆพุ่นน่ะมือซิดเบ็ดไปยืนเหี่ยวอยู่ข้างกอไผ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ใช่คนก็
อันนี้หมองซิดเบ็ดเท่าพี่น้อง พี่น้องเมืองป่านี่ป่ายั่วๆนะคะจาก สาคุณพัชรีนะคะ บรรยากาศยั่วแห้งเลือดแห้งค่ะเมื่อนี้
364
คำแล้วกำลังสิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ทำแล้วนะคะเก็บของนะคะ
กำลังสิเก็บของนะคะตอนนี้กำลังจะเก็บของกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังขับรถนั่งรถนะคะ นั่งรถ <laughs> ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ที่นาจอดรถไปนี่นะคะ บรรยากาศตอนกำลังเย็น ค่ะ ถึงแล้ว
โอเคเดี๋ยวเที่ยวหน้าให้ว่ากัน
จ้า รู้สึกหมดแรงค่ะ เมียนึกว่าขึ้นภูเขามาก
<laughs> เป็นไดมวนค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าของนาด้วยนะคะอันนี้พี่เคนะคะพี่เคพี่เมย์นะคะพี่เมย์รออยู่เถียงนากับรุ่นลูกๆนะคะ
โอเคครับ